นักข่าวพลเมืองวันนี้พาไปติดตามเกษตรกรที่ไร่ไทยเมล็ดพันธุ์อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ปรับพื้นที่การทำนามาปลูกเมล็ดพันธุ์ไม้ดอก เปิดโอกาสให้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ติดตามจากนักข่าวพลเมืองสาขาวิชาสังคมศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ด้านหลังของดิฉันก็จะมีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์แตกต่างกันออกไป ซึ่งไร่ไทยเมล็ดพันธุ์นะคะ ตั้งอยู่เขตพื้นที่บ้านดูนอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดและตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นั่นเองค่ะ
ที่ผืนนี้เดิมเคยเป็นทุ่งนาสำหรับการเพาะปลูกข้าวมาก่อน เจ้าของสวนได้ทำการเปลี่ยนแปลงมาเป็นพื้นที่เพาะปลูกพืชดอกจำนวน 5 ไร่ และในบริเวณโดยรอบจะทำการเพาะปลูกข้าว
แต่โดยปกติถ้าผมในถือว่าตอนมาทำตรงจุดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับสามารถจะเลี้ยงครอบครัวหรือก็คนใน บริในชุมชนได้อย่างเงี้ยสามารถจะต่อยอดงานลักษณะงานก็อย่างเช่นที่ เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มในเครือญาติแล้วก็ในชุมชนของเราเนี่ยแหละครับที่มาทำด้วย ก็ถือว่า รายได้ก็ โอเคนะครับสำหรับในการอยู่ลักษณะเศรษฐกิจแบบนี้
ที่จริงก็ทำงานอยู่บ้านล่ะเนาะค่ะ ก็ได้มาเฮ็ดนำเพิ่นแต่กี้เพิ่นจ้างเป็นรายวัน รายวันก็มาเฮ็ดนำเพิ่นแล้วก็ มาอยู่นำเพิ่น ได้อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ล่ะเพิ่นก็เลยชวนมาอยู่ ก็เจ้าของมักนำ แม่นว่าเรามาเฮ็ดซื่อซื่อนี่ถ้าเราบ่อยากเรียนรู้ก็คือบ่ได้อิหยังกลับไปดอก แต่เราต้องไปศึกษากับเพิ่น
การเก็บเมล็ดพันธุ์ต้องมีความพิถีพิถัน อาชีพนี้ไม่เพียงแต่สร้างรายได้ให้แก่ตนเอง แต่ยังส่งเสริมรายได้ให้แก่คนในชุมชน ได้มีรายได้และอาชีพมากขึ้น นักข่าวพลเมือง นิสิตสาขาวิชาสังคมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาสารคาม รายงาน